สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะดิฉันปุญญวีสุกุลวรเศรษฐ์ค่ะขอนำท่านเข้าสู่นิทรรศการพระบารมีปกเกล้าเหล่าปวงประชาณอาคารมาลีนนท์สองชั้น จี สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามแห่งนี้นะคะโดยนิทรรศการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการให้ประชาชนชาวไทย ร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจากพระบรมฉายาลักษณ์ที่หลายๆท่านคงได้เห็นแล้วนะคะพระบรมราโชวาทหรือพระราชดำริ พระราชดำรัสนะคะเพื่อที่จะได้น้อมนำนำไปใช้ให้ชีวิตมีความสุขสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ จึงเป็นที่มาของงานในวันนี้ค่ะที่เราจะร่วมพูดคุยกับศิลปินดาราที่มีแบบอย่างที่ดีจากในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะโดยได้ น้อมนำพระพระบรมราโชวาทพระราชดำรัสของพระองค์มาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตก็จะมีดาราหลายๆท่านศิลปินหลายๆท่านแวะเวียนกันมาในนิทรรศการเพื่อร่วมพูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากน้องแต้วนะคะศิลปินดารานางเอกของเรานะคะน้องแต้ว ณฐพรเตมีรักษ์นะคะขอเชิญค่ะน้องแต้วขาเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแต้วค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญน้องแต้วนั่งเลยนะคะ ค่ะ น้องแต้วถือว่าเป็นศิลปินคนแรกนะคะที่มาร่วม นิทรรศการพระบารมีปกเกล้าเหล่าปวงประชาของเรามาถึงแล้วได้ชมนิทรรศการของเราแล้วเป็นยังไงบ้างคะในการจัดนิทรรศการในครั้งนี้
ก็ รู้สึกเหมือนทุกๆครั้ง แล้วก็ทุกๆที่ที่เราไป
ค่ะ
ในช่วงนี้นะคะที่เราจะเห็น
ค่ะ
พระบรมฉายาลักษณ์แล้วก็แต่ว่าครั้งนี้คือ มี เอ่อพระบรมราโชวาทอยู่ด้วยแล้วก็
ค่ะ
อดรู้สึก ตื้นตันแล้วก็คิดถึงพ่อไม่ได้ค่ะ <laughs> คิดถึงพระองค์ไม่ได้
คิดถึงพระองค์จริงๆเลยนะคะยิ่งเห็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์ในอดีตของพระองค์คำสอนของพระองค์ซึ่งอยู่ ใกล้ตัวเราตลอด บางคนก็ได้น้อมนำมาใช้ในชีวิตตลอดก็ยังรู้สึกว่าพระองค์ท่านไม่ได้ไปไหน ยังอยู่กับเรานะคะทราบมาว่าในวันที่สิบสามตุลาคม เป็นวันที่พระองค์เสด็จสวรรคต
ค่ะ
น้องแต้วได้ไปรับขบวนพระบรมศพด้วยอยากให้เล่าบรรยากาศและความรู้สึกในวันนั้นด้วยค่ะ
ก็วันนั้นแต้วจริงๆมีถ่ายละครนะคะแต่ว่าเป็นโชคดีที่มีถ่ายแค่ช่วงเช้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตั้งใจไว้ตั้งแต่คืนก่อนแล้วว่าจะต้องไปเพราะว่าทางทางเอ่อราชการก็ประกาศ
ค่ะ
ค่ะพอพอถ่ายละครเสร็จก็รีบไปเลยค่ะซึ่งตอนไปก็ จวนเจียนเวลามากแล้วค่ะแต่ว่าด้วยใจของเราเราเราต้องไปเพราะว่า
ค่ะ
คือ เกิดมาครั้งหนึ่ง เรายังไม่เคยได้เอ่อ
เข้าเฝ้าพระองค์
เข้าเฝ้าแต่ว่า เรารู้สึกว่าครั้งหนึ่งเป็น เป็นโอกาสที่ประชาชนชาวไทยแล้วก็ ลูกของพ่อจะได้ไปส่งพ่ออะค่ะ
ค่ะ
ก็เลย แต้วก็เลยตั้งใจไป พอไปถึงคนก็เยอะมาก แล้วก็โอ้โฮ
ค่ะ ตอนนั้นไปถึงสักกี่โมงคะแต้ว
เอ่อ ประมาณสักบ่ายสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ใกล้เวลาแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็คือจริงๆเราตั้งใจจะเข้าไปให้ให้ใกล้ที่สุดแต่ว่าด้วยความที่ประชาชนหลั่งไหลมาเยอะมาก
ค่ะ ให้ใกล้ที่สุด
ก็เลยไปอยู่ได้แค่ตรงพระธรณีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ตรงนั้นก็ตอนแรกทุกคนก็ดูเหมือนแบบมีเสียงเซ็งแซ่มาก
ค่ะ
เพราะว่าทุกคนก็แบบพยายามจะจับจองที่ให้ให้ได้ใกล้พระองค์ท่านที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ แล้วก็มีหลายจังหวะมากที่แบบเหมือนทุกคนก็อุ๊ย จะมาแล้วขบวนจะมาแล้วอะค่ะ แต่ว่าพอ เอ่อ ขบวนมาจริงๆแล้วปรากฏว่าบรรยากาศจากที่มีเสียงเยอะแยะมาก ทุกคนก็กลายเป็น
ค่ะ
เงียบสงัดนิ่ง
อืม นิ่งเงียบหมดเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ในบรรยากาศวันนั้นนะคะ หลายๆคนบอกว่าถ้าอยู่ในวันนั้นเราจะเห็น เราจะสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของประชาชน มีเสียงร้องไห้ ที่น้องแต้วบอกว่าเงียบ แต่จะได้ยินเสียงร้องไห้
ได้ยินเสียงสะอื้นเบาๆค่ะ
สะอื้นเบาๆ แล้วในขณะที่ขบวนเสด็จผ่านน้องแต้วเห็นว่าอยู่ในระยะที่ค่อนข้างที่จะไกลเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกยังไง
เราก็รู้สึกส่งใจไปที่พระองค์ท่าน แล้วก็ขอบคุณพระองค์ท่านที่ทำเพื่อคนไทยขนาดนี้อะค่ะ แล้วก็รู้ว่าพ่อเหนื่อยมาก ก็บอกพระองค์ท่านว่าอยากให้ไม่อยากให้พระองค์ท่านต้องเป็นห่วง
ค่ะ
แล้วในฐานะที่เราเป็นคนไทยคนหนึ่ง
ค่ะ
เราก็จะตั้งมั่นในความดี แล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดอะค่ะ
ค่ะ ก็เหมือนเป็นสัญญากับพระองค์ท่าน ให้พระองค์ท่านไม่ต้องเป็นห่วง เราจะเป็นคนดี ซึ่งน้องแต้วก็ยึดถือมาตลอดนะคะ อยากจะถาม คือน้องแต้วต้องบอกนะคะว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ ที่อาจจะช่วงที่แต้วโตขึ้นเนี่ย การทรงงานของพระองค์ท่านอาจจะซาลงแล้วนะคะ มีหลายๆคนบอกว่าแหมอิจฉาคนสมัยก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราไม่ค่อยได้เห็นพระองค์ท่านทรงงาน คนสมัยก่อนเนี่ย เวลาพระองค์ท่านทรงงานไปในที่ธุรกันดารจะได้ใกล้ชิด
ใช่ค่ะ
ได้เข้าเฝ้าใกล้ชิดนะคะ แต่ว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่อาจจะไม่เห็นภาพนั้น ตอนนั้นอาจจะเด็ก ในหลวงในภาพของเด็กหญิงแต้ว
อือฮึ
ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเล่าเรื่องราวของพระองค์ท่านให้ฟัง ตอนนั้นตอนเด็กๆในหลวงในภาพของเราคือสิ่งใดคะ
ก็รู้สึกว่าท่านเป็น เอ่อ เป็นพระ ที่คอยปกครองแผ่นดิน
ค่ะ
ให้ความอบอุ่นกับกับคนไทยแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้สัมผัสถึงพระราชกรณียกิจอะไรมากมายเราก็รู้สึกว่ารู้แต่ว่าท่านอะทรงงานหนักแล้วท่านก็พร่ำพูดพร่ำสอนเราถึงความพอเพียงอยู่ตลอดเต้าเชื่อว่าคนไทยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยถ้ามีร้อยก็ร้อยสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยได้ยินคำว่าพอเพียงจำอยู่ในหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ภาพที่เราเห็นก็จะเป็นอย่างที่บอกคือก็เป็นภาพในทีวีซะส่วนใหญ่
ค่ะ
ภาพที่ท่านออกมาในวันที่ห้า
อา
ออกมาเอ่อให้พระบรมราโชวาทแก่ข้าราชการแก่ชาวไทยประมาณเนี้ยค่ะที่เรารู้จักแล้วก็เห็นท่านในโรงหนังเนาะ <laughs> ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะทุกคนจะต้องเห็น
ใช่ค่ะ
เพลงสรรเสริญพระบารมี
ค่ะ
นะคะ เด็กๆก็จะร้องได้กันตั้งแต่เด็กๆค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เอ่อเราก็เป็นคนหนึ่งเป็นเด็กคนหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่ก็เปิดให้ให้ดูท่านพูดแล้วก็ทุกครั้งเราก็จะน้ำตาไหลออกมาเองโดยที่ไม่เข้าใจใช่ค่ะ
เหรอคะ คุณพ่อคุณแม่ได้ได้พูดถึงพระองค์ท่านให้ฟังไหม
ก็ไม่นะคะ
ค่ะ
คือเหมือนเรารู้สึกเราค่อยๆผูกพันกับพระองค์ท่านไปเองอะค่ะ
เราซาบซึ้ง ค่ะ
แล้วก็รู้สึกรักตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่ทราบ <laughs> ค่ะ
เหรอคะ อาจจะเป็นเพราะเราเห็นพระองค์ท่านตั้งแต่เด็กๆ แล้วเราก็ตั้งใจฟังสิ่งที่พระองค์ท่านสอน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พระองค์ท่านไม่ได้สอนเพียงแค่พระราชดำรัส แต่พระองค์ทำให้ดู ให้ประสบนิกรของพระองค์เห็นว่าพระองค์ทำได้
ใช่ค่ะ
และให้ทุกคนทำ และชีวิตความเป็นอยู่ก็ดีขึ้น
ค่ะ พระองค์ท่านเป็นแบบอย่างให้กับคนไทยทุกชนชั้น
จริงๆค่ะ
ทุกอาชีพ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นพ่อของพวกเราอย่างแท้จริง
อย่างแท้จริงนะคะ
ค่ะ
แต้วทุกวันนี้หลายๆคนอาจจะสัมผัสได้ แต้วเป็นนักแสดงที่ทุกคนจะพูดเลยว่าเป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จ เป็นนักแสดงที่นิสัยดีนะคะ มีความรับผิดชอบในหน้าที่ทั้งเรื่องของการเรียน แล้วก็การแสดงด้วยนะคะ ถือว่าแต้วเนี่ยจะต้องมีแนวยึดหลักในการปฏิบัติตนในด้านความคิดในการปฏิบัติตัว ได้น้อมนำพระราชดำรัสหรือพระบรมราโชวาทของพระองค์ท่านมาใช้ในการทำงานในด้านไหนบ้างคะแต้ว
แต้วก็คือยึดพระองค์ท่านเลยอะค่ะ
ค่ะ
เวลาเราเหนื่อยเวลาเราท้อหรือว่าเราต้องต่อสู้กับตัวเองความขี้เกียจอะไรก็ตามที่จะเข้ามาแค่มองไปที่พระองค์ท่านนะคะ
อืมเราจะมี อื
ทุกอย่างก็ไม่ต้องมีคำอธิบายอะไร
ม อืมเหมือนเหมือนหลายๆคนเลยนะคะเวลาเราทำงานท้อถอยท้อแท้ว่างานเราเยอะมากดูพระองค์ท่านนะคะพระองค์ก็มีสองพระกรสองพระบาท แต่ว่าเดินย่ำไปทุกที่
ค่ะ
แล้วก็ทำงานหนักพระวรกายนะคะแล้วก็พระทัย แล้วก็คิดงานได้หลายงานมากแต่เรางานเดียวบางทีเรารู้สึกเหนื่อย
เรามีแค่หน้าที่เดียว
เดียว
ค่ะ
แต่พระองค์ ทุกทำทุกอย่าง ทรงทำทุกอย่างนะคะก็เลยยึดหลักว่าเมื่อยามเหนื่อย ก็มองไปที่พระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์
ค่ะ
ที่บ้านมี
มีต้องมี
มีทุกบ้านแน่นอน
แน่นอน คือ ไม่ต้องมีคำบรรยายอะไร ใต้พระบรมฉายาลักษณ์ แต่ว่า แต่ละรูป แต่ละเหตุการณ์ ให้ความรู้สึกที่ เยอะมากค่ะ
ค่ะ นั่นนะคะก็เป็นความรู้สึกของน้องแต้วนะคะต้องบอกอย่างที่ตอนแรกคุยกันแต้วบอกว่าตอนนี้หลายๆที่ก็จัดนิทรรศการ เกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
พระราชประวัติของพระองค์ท่านนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่พวกเราจะได้ เสพเรื่องราวนะคะที่ดีๆไม่ใช่ดูแต่พระบรมฉายาลักษณ์ในอดีตจนถึงปัจจุบันแต่พระบรมราโชวาทหรือพระราชดำรัสต่างๆเนี่ยมีมากมาย
ค่ะ
อยากให้แต้วเชิญชวนหน่อยค่ะเพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยแวะเวียนกันมาเยอะที่ช่องสามของเราที่ตั้งใจทำให้ประชาชนทั่วไปได้มาติดตามเรื่องราวของพระองค์ท่าน
ค่ะก็
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามนะคะที่
ค่ะ
ที่จัดนิทรรศการแบบนี้ให้ ให้พวกเรา ซึ่งแต้วเชื่อว่าหลายคนก็ยังอยู่ในช่วงที่ยังโศกเศร้า
ค่ะ
ยัง ยังทำใจไม่ได้พูดง่ายๆนะคะก็
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นอีกช่องทางที่จะทำให้เราได้ใกล้ชิดพระองค์ท่านขึ้นมา ไม่ว่าจะด้วยพระบรมฉายาลักษณ์ หรือว่าพระบรมราโชวาท หรือพระราชดำรัสใดๆก็ตามนะคะก็
ค่ะ
อยากให้ได้มาซึมซับ พลังความดีของท่านค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้น อยากให้ จำ แล้วก็เก็บไว้ในใจ แล้วก็พระองค์ท่านก็จะอยู่ในใจ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่า อยากให้ไม่ใช่แค่จำนะคะ อยากให้ทำออกมา ทำให้พ่อเห็นเลยว่าเรารักและจงรักภักดีแค่ไหน ค่ะ
ใช่ค่ะ จะบอกว่าพระองค์ท่านไม่ได้ไปไหนนะคะตราบใดที่พวกเราไม่ลืมพระองค์ท่าน ตราบใดที่พวกเรายังน้อมนำพระเมตตาพระกรุณาธิคุณของพระองค์ท่านมาใช้ในชีวิตประจำวันพระองค์ไม่ไปไหนเลยค่ะพระองค์อยู่ข้างบนพระองค์มองพวกเราว่าพวกเราจะทำได้ไหม
ค่ะ
ที่ในโอกาสนี้ทุกคนบอกจะทำดีเพื่อพ่อทำดีเพื่อพ่อนะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะเหมือนที่น้องแต้วจริงๆก็เริ่มมานานแล้วนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราช่วงนี้นะคะจะเชิญชวน
ค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านไปชมนิทรรศการเดี๋ยวจะเดินไปแนะนำกับน้องแต้วว่ามีอะไรบ้างเพราะว่าเป็น นิทรรศการที่มีคุณค่าจริงๆค่ะที่เราควรเก็บไว้ในหัวใจต้องบอกเลยเดี๋ยวด้านนี้เลยนะคะเริ่มต้นถ้าเกิดว่าเข้ามาในจุดแรกนิทรรศการพระบารมีปกเกล้าเหล่าปวงประชา นะคะ เชิญทุกท่านเดินตามได้เลยนะคะ เราจะได้เสพความจงรักภักดีนะคะ ได้นึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านไปด้วยกันนะคะ เข้ามาด้านแรกทางด้านถ้าเกิดว่าคุณเดินเข้ามาเนี่ยขวามือของเรานะคะ จะเป็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์กับพระราชชนนี
ค่ะ
พระบรมราชชนก พระบรมราชชนนี แล้วก็มีพระราชดำรัสของสมเด็จย่า
ค่ะ
น้องแต้ว
ขออนุญาตอ่านได้ไหมคะ
อ่านที่จริงอ่าน้องน้องแต้วอ่านเลยค่ะ
เอ่ออันที่จริงเธอก็ชื่อภูมิพลที่แปลว่ากำลังของแผ่นดินแม่อยากให้เธออยู่กับดินค่ะ
นี่ค่ะนะคะ ก็เป็นต้องบอกว่าสมเด็จย่านี่นะคะ หลายๆคนพูดเลยค่ะว่า สมเด็จย่าสมกับเป็นแม่ของในหลวงถึงสองแผ่นดินสองรัชกาลพระองค์ท่านมีวิธีการสอนนะคะ
ค่ะ
พระราชโอรสที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วถัดมานะคะ ก็ เป็นพระราชดำริของ ในหลวงรัชกาลที่เก้า เมื่อฟังคำพูดนี้แล้วก็กลับมาคิด
ค่ะ
ซึ่งแม่ก็คงจะสอนเราและมีจุดมุ่งหมายว่าอยากให้เราติดดิน และอยากให้ทำงานให้แก่ประชาชน นี่นะคะ เป็นพระราชดำรัสของพระองค์ท่านนะคะ
ค่ะพระบรมฉายาลักษณ์หลายๆรูปนะคะก็ไม่ใช่แค่ตรงนี้ที่เราเห็นในสื่อต่างๆ
นี่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านจะ ทรงประคอง
อืม
สมเด็จย่าตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
คือเป็นอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่ทำให้แต้วรู้สึกว่าเนี่ยแหละเป็นตัวอย่างที่ดีของลูกมากๆคือถึงท่านจะเป็นในหลวงที่ทรงงานหนักที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้แต่ว่าท่านก็ไม่เคยละเลยที่จะดูแลแม่
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ไม่อยากให้เราหลายๆคนที่แบบต้องทำงานหนักแล้วมาอ้างว่าเราแบบไม่รู้ไม่เวลาดูแลพ่อแม่
ค่ะ ไม่มีเวลา ความกตัญญูสำคัญที่สุด
ค่ะ
นี่แหละค่ะ ความดีที่เราจะตอบแทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ โดยที่เราเนี่ยอาจจะยังคิดไม่ถึงว่าจะทำอะไร ความกตัญญูนี่แหละค่ะ ทุกคนกลับไปหาพ่อแม่ได้ เหมือนที่น้องแต้วบอก พระองค์ทรงงานหนักแทบจะไม่มีเวลา แต่ก็ยังมีเวลากลับไปหาแม่นี่นะคะ ก็มีภาพพระบรมราชชนก
ค่ะ
พระบรมราชชนนีนะคะ ก็คือสมเด็จย่า แล้วก็ครอบครัวนะคะ
ค่ะ
อันนี้ น่าจะ อยู่ในหัวใจของใครหลายๆคนที่แต้วบอกว่าเราจะได้ยินคือคนไทยเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีใครไม่รู้จักและคำว่าพอเพียง
ใช่ค่ะ
นี่เป็นพระราชดำรัสของพระองค์นะคะ ที่พระราชทานแก่คณะบุคคลต่างๆ ที่สวน เอ่อ ที่ศาลาดุสิดา เอ่อ ดุสิดาลัยสวนจิตรลดาวันศุกร์ที่ห้าธันวาคม
ค่ะ ท่านบอกว่าพอเพียงนี้อาจจะมีมากอาจจะมีของหรูหราก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น
อืม
ต้องให้พอประมาณตามอัตภาพพูดจาก็พอเพียงทำอะไรก็พอเพียงปฏิบัติตนก็พอเพียง
นี่ค่ะ ไม่ใช่เฉพาะแค่ เอาไปใช้ชีวิตประจำวันในการทำมาหากินสัมมาอาชีพเท่านั้น พูดก็พอเพียง
คือ
ปฏิบัติตัวก็พอดี พอเพียง
ค่ะ แต่รู้สึกว่าพระราชดำรัสพระบรมราโชวาทหลายๆอย่างของท่าน
ค่ะ
ตั้งอยู่บนพื้นฐานของศาสนาพุทธและความจริงเพราะศาสนาพุทธก็คือความจริงนะคะ
ความจริง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือทางสายกลางนั่นเอง
จริงๆ พระองค์ เอ่อ พระองค์ครองแผ่นดินโดยธรรม ก็คือธรรมะของพระราชาจริงๆ ที่พระองค์ได้นำมาสอนกับพวกเรานะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะก็เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ใน หลายๆพระอริยบทนะคะกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยแล้วก็มาด้านนี้ค่ะน้องแต้วขา
ค่ะ ค่ะ
มาด้านนี้ นี่ก็คือพระราชดำรัสที่รวบรวมเอาไว้ทั้งหมดนะคะมีเก้าข้อก็คือตามรอยพ่อ
ค่ะ
ค่ะ เหมือนที่แต้วบอกว่าจริงๆตามรอยพ่อนะถ้าเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะพ่อทำอะไรไว้เราทำตามนั้นเป๊ะแล้วหลายคนก็จะประสบความสำเร็จ
จริง ค่ะ ใช่ ซึ่งเราก็
อืม
แยกมาให้เป็นข้อง่ายๆ
ใช
เป็น่คำพูดทุกอย่างคือเรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่เข้าใจง่ายแต่ว่าลุ่มลึกมาก
เข้าใจง่าย ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็รวมทั้งพระราชดำรัสรวมทั้งพระบรมราโชวาทนะคะในหลายๆงานที่พระองค์เสด็จนะคะเราก็มาดูไว้เพื่อน้อมนำเอามาใช้ในชีวิตได้จริงๆนะคะตามรอยพ่อรับรองชีวิตเราก็จะร่มเย็นมีความสุขนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนอันนี้ค่ะน้องแต้วขาชอบเหมือนกัน คือเดินมาเห็นแล้วแบบคิดถึงคิดถึงที่บ้าน
ค่ะ
คิดถึงบ้านเดิมคิดถึงคุณแม่คิดถึงคุณตาคุณยายเป็นมุมรูปที่มีทุกบ้าน
ค่ะ จริงๆ <chuckles> ค่ะ
นะคะ คิดว่าท่านผู้มีเกียรติหลายๆท่านที่บ้านที่วันนี้มาเนี่ยต้องมีรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าในรูปรูปลักษณะแบบนี้
ค่ะ
ค่ะแต่ค่ะ
แล้วเป็นรูปที่สวยที่สุดในบ้านด้วยนะ
สวยมาก
ค่ะ
แล้วจะบอกว่ารูปเหล่านี้นี่นะคะพระบรมฉายาลักษณ์เหล่านี้เนี่ยเราได้รับการสนับสนุนจากพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์
<chuckles> ค่ะ
เป็นของพี่อ๊อฟ
ค่ะ
นะคะนี่ค่ะแล้วก็มีพระปฐมบรมราชโองการเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามเป็นวันที่พระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์นะคะ
ค่ะ
และตลอดเจ็ดสิบปีพระองค์ก็ไม่เคยทิ้งประชาชนจริงๆนะคะ นี่ค่ะเป็นรูปที่มีทุกบ้านเราถัดไปค่ะนี่ค่ะ
ตรงนี้ก็ชอบเหมือนกันค่ะ
นี่เป็นพระบรมรูปนะคะ
ค่ะ
เป็นพระบรมรูปของพระโอท่านนะคะโดยอาจารย์
ค่ะ โดย
วัชระใช่ไหมลูกช่วย
ประยูรคำค่ะ ใช่ค่ะ ชื่อผลงานก็คือชัยพัฒนานั่นเอง
ค่ะ นะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นน่าจะเป็นลักษณะของเรซินนะคะใช่ไหมคะน้องแต้ว
น่าจะใช่ค่ะ
นะคะ
สวยมาก
งามมากๆนะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วนะคะก็ยังมี ภาพพระอัจฉริยภาพนะมีทั้งมัลติมีเดียให้ดูนะคะเป็นพระอัจฉริยภาพด้านต่างๆน้องแต้วทราบไหมคะว่าพระองค์ท่านเนี่ยนอกจากจะมีพระอัจฉริยภาพทางด้านเรื่องของวิทยาศาสตร์เรื่องของ
มัลติมีเดีย ค่ะ ค่ะ วิศวกรรม
วิศวกรรมต่างๆด้านการเป็นศิลปิน พระองค์มีอัจฉริยภาพมากๆนะคะดนตรี
ใช่ค่ะ ค่ะ ถ่ายภาพ
ถ่ายภาพนะคะ
กีฬาก็เช่นกัน
กีฬาก็ได้หมดเลยนะคะแล้วไม่ได้ทรงเล่นแบบว่าธรรมดานะคะแบบว่า
ค่ะ
ได้รับเกียรติจากต่างประเทศมอบรางวัลพระถวายรางวัลให้พระองค์ท่านมา
ค่ะ
หลายๆที่ด้วยกันเลยนะคะ
ในฐานะที่เราเป็นคนไทยเราเห็นแบบนี้เราก็
เนอะ
ภูมิใจนะคะ
อย่างที่บอกว่าเราเหนื่อยเราท้อถอยดูพระองค์ท่านสิคะ
ค่ะ
นอกจากงานที่หนักแล้วนะคะ
ท่านแบ่งเวลาได้ยังไง
ความแบ่งเวลาแบ่งเวลานะคะเคยคุยกับ
ค่ะ
มีหลายๆท่านที่ติดตามพระองค์บอกว่าเวลาท่านเสด็จไปในถิ่นทุรกันดารไปเยี่ยมประชาชนต่างๆในพระสงฆ์นิกรพระองค์ท่านพระองค์ท่านจะติดเครื่องดนตรีไปด้วยแต้วในช่วงพักเนี่ยพระองค์จะเนี่ยค่ะโปรดมากการทรงแซกโซโฟน
อ๋อ
ทรัมเป็ตเนี่ยท่านท่านพระองค์ทรงโปรดมากๆเห็นไหมคะ
ยิ่งแต้วฟังเรื่องอะไรแบบนี้แต้วรู้สึกว่าอิจฉาคนสมัยนั้นมากเนาะ
มีภาพ ได้ใกล้ชิดมาก
ค่ะ
มีภาพที่พระองค์เสด็จโดยรถยนต์พระที่นั่งแล้วมีคนเอาของไปถวายแล้วพระองค์ท่านก็ยื่นมาจับจับหัวของประชาชนน่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
เรารู้สึกเราอิจฉามากเราอยากเป็น
เออใช่ค่ะ
คนยุคนั้นได้เข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิดนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะก็เป็นภาพพระอริยบทหลากหลายนะคะที่ ประทับใจ คนหลายๆคนคนไทยหลายๆคนซึ่งเราก็มารวบรวมไว้ที่นี่มุมนี้ค่ะเข้ามาในห้องนี้สักหน่อยนะคะมุมนี้เป็นมุมโปรดที่คนมานิทรรศการน้องแต้วขาจะชอบมากนะคะ
ห้องนี้ ค่ะ ค่ะ
ลักษณะมัลติมีเดียเป็นการเก็บภาพนะคะ หลังๆนี้เราจะเห็นใน Facebook นะคะเราจะแฮชแท็กกันเยอะฉันเกิดในรัชกาลที่เก้านะคะ
ใช่แต้วก็เป็นหนึ่งในแฮชแท็กนั้นค่ะ
ใช่ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะมาเก็บเป็นมุม
ค่ะ
ว่าก็จะมีชื่อเรานะคะก็จะมีตัวอักษรด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าอย่างน้องแต้วก็นางสาวณฐพรเตมีรักษ์
นางสาวณฐพรแล้วก็ฉันเกิดในรัชกาลที่เก้า
ถูกต้องค่ะอย่างคนที่เข้ามานะคะก็จะมายืนด้านนี้เลยเนี่ยอย่างน้องแต้ว
ค่ะแล้วก็เก็บภาพ
น้องแต้วลองยืนยืนดูนะคะก็แล้วก็เลือกฉากหลัง
ได้ค่ะ ค่ะ
นี่นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะแล้วเราก็ถ่ายภาพนะเรา ลองผ่านจากกล้องวิดีโอก็จะเห็นนะคะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เราก็ใช้กล้องโทรศัพท์มือถือของเรานี่แหละค่ะบันทึกภาพเอาไว้ นะคะ เป็นเป็นภาพที่สวยงามมากๆนะคะหลายๆคนนี้ก็จะลงไปใน Facebook มาที่ช่องสามต้องมามุมนี้นะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนฉากหลังได้สองแบบด้วยกันแล้วแต่เราจะเลือก
อืม ค่ะ
ค่ะ ค่ะ น่าพี่ๆเลยค่ะ
นี่ค่ะ
ที่วันนี้มาร่วมงานเชิญมาลองถ่ายภาพ อ่าค่ะเชิญเลยค่ะพี่ๆมายืนกับน้องแต้วได้เลยค่ะ นี่ค่ะ พวกเราเกิดในรัชกาลที่เก้านะคะ เป็นเป็นความปลื้มปิติในหัวใจนะคะนี่ค่ะ พี่มีโทรศัพท์มือถือไหมคะอ่าเดี๋ยวให้ให้น้องก็ถ่ายให้ เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายให้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ พี่จะพี่พี่ไม่ได้มุมนี้ เชิญเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เรียบร้อยนะคะ ทุกท่านก็สามารถมายืนตรงจุดนี้พอถ่ายปุ๊บเราก็จะเห็นอย่างเงี้ยค่ะ มีชื่อเราแล้วก็มีฉาก อย่างเงี้ยค่ะ แน่ นะคะ เดี๋ยวแต่ละท่านสามารถมาแยกถ่ายเดี่ยวๆได้นะคะ
ขอบคุณนะคะ
มาได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวเชิญน้องแต้วเลยค่ะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มุมนี้พระบรมราโชวาท อ่า น้องแต้วนะคะ เดี๋ยวรอน้องแต้วแป๊บหนึ่ง ค่ะ ฝากประชาชนทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าเจอเพื่อนๆนะคะ ก็เชิญชวนมาชมเทศกาลพระบารมีปกเกล้า น้อง น้อง น้องแต้วขา อันนี้ดีมากๆ เป็นพระบรมราโชวาท เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ
ค่ะ
ค่ะ น้องแต้วลองอ่านให้ฟังหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ บ้านเมืองของเราเป็นปึกแผ่นมั่นคงและร่มเย็นเป็นสุขสืบมาช้านานเพราะเรามีความยึดมั่นในชาติคนไทยทุกคนจึงควรจะได้ตระหนักในข้อนี้ให้มากแล้วตั้งใจประพฤติตัวปฏิบัติงานให้สมฐานะและหน้าที่เพื่อให้สำเร็จประโยชน์ส่วนรวมคือความมั่นคงปลอดภัยของชาติบ้านเมืองไทย
พระราชดำรัสครั้งล่าสุดที่เราได้ฟังจากพระองค์ และนี่ก็คือทศพิธราชธรรมที่พระองค์ใช้ตลอดมา สิบข้อด้วยกันในการปกครองแผ่นดินนะคะ
ค่ะ ครองราชย์
ในการปกครองแผ่นดิน กับประชาชนของท่านซึ่งพวกเราตลอดเจ็ดสิบ
ตลอดเจ็ดสิบปีนะคะ
ปีเลยนะคะซึ่งพวกเรานี้สามารถนะคะใช้หลักทศพิธราชธรรมนี้ไปใช้ในการดำรงชีวิตของพวกเราได้
ค่ะ
และได้รับรองค่ะว่าทุกคนจะมีความสุขแน่นอน อย่างที่เราคุยกันไว้ตามรอยพ่อ พ่อทำไว้แล้ว เราก็ก๊อปปี้ตามพ่อเลย นี่แหละค่ะความสุขของเรา
<laughs> ค่ะ
ส่วนภาพนี้นะคะ ยังจำบรรยากาศในวันนั้นได้ วันนั้นน้องแต้วก็อยู่ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่ปอก็อยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ
เราก็จริงๆก่อนก่อนวันที่เราถวายอะไรกันของช่องสามเนี่ย เราก็นึกถึงคิดบรรยากาศไปล่วงหน้าแล้วล่ะ ว่าเราคงจะแบบ
ทำ
ตื้นตันมากจะทำใจได้ไหมในวันนั้นที่เรามาร่วมกราบถวายอะไรพระองค์ท่านกัน
อ่าฮะ ค่ะ วันนั้นพี่ปอรู้สึกยังไงคะ
โอ้โห พี่ พอขึ้นเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะ วันนั้นพี่รัตเกล้านะคะ กับว่าพี่พี่เศรษฐาอาต้อยอาต้อยนะคะ
อาต้อยเสร็จ
เท่านั้นนะคะ ร้องไม่ได้ พี่เห็นแต้วเหมือนกัน ความรู้สึกวันนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็ก็ค่อนข้างแต่ว่า
เนาะ
เราก็ คิดว่าอย่างที่บอกอะค่ะคือเราจะ
ค่ะ
ตั้งมั่นตั้งปณิธานว่าเราจะทำดีให้พ่อเห็น
ค่ะ
ก็ก็ช่วยขึ้นได้เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ คือวันนั้นหลายคนบอกว่าเพลงสรรเสริญพระบารมีก็ร้องมาตั้งแต่เด็ก ก็ร้องคล่องดี แต่พอวันนั้นกับเพื่อนๆ ทำไมมันร้องไม่ได้ มันร้องไม่ออก มันมันติดอยู่ข้างใน
จุกเนาะ
มันคิดถึงอย่างเดียว คิดถึงพ่อ คิดถึงแต่ว่าวันนี้ไม่มีพ่อแล้ว แต่พอเรามาคิดใหม่ว่า มันก็เป็นวัฏฏะสงสารมันเป็นมันเป็นธรรมชาติ ที่เราก็คงจะไปห้ามไม่ได้นะคะและพ่อก็เหนื่อยมานานมากแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราทำทำงานต่อให้พ่อกันดีกว่านะคะ
สานต่องานของพ่อนะคะ
ใช่ค่ะเราทำความดีให้พ่อกันดีกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะอยากฝากให้ทุกคนนะคะ เรื่องใดก็ได้ที่ทุกทุกวันนี้ทุกคนบอกว่าทำความดีทำความดีจริงๆเนี่ยมันง่ายมากๆ เหมือนที่เราคุยกันไปกับน้องแต้วแค่ความกตัญญูไม่ทำตัวให้เดือดร้อนต่อตัวเองและผู้อื่นนะคะสานต่อความดีของพ่อช่วยเหลือกันเหมือนบรรยากาศทุกวันนี้แหละ ที่น้องแต้วเห็นน้องน้องแต้วได้เห็นบรรยากาศที่สนามหลวงไหมคะปัจจุบันนี้
ได้เห็นค่ะได้เห็นเอ่อพอแต้วก็มีโอกาสได้ไปค่ะ
ค่ะ
โหคนน้ำใจคนไทย
ช่วยกันเยอะมาก
ล้นเหลือมากค่ะ
นะคะ ไม่อยากให้เป็นแค่นี้แต่อยากให้เป็นตลอดไป เพราะพ่อมองอยู่นะคะ พ่อจะได้มีความสุขนะคะเอาละค่ะนิทรรศการดีๆนิทรรศการพระบารมีปกเกล้าเหล่าปวงประชานะคะ น้องแต้วเรายังมีต่อไปอีก
ค่ะ
วันอาทิตย์นี้นะคะ เราจะมีศิลปินมา
ใช่ค่ะมี
ค่ะ
มิวนิษฐาค่ะ
น้องมิวมานะคะ
ก็จะมาร่วมพูดคุย
เรื่องนี้แหละค่ะ
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชส่วนวันจันทร์
ค่ะ วันที่เจ็ดนะคะ
ค่ะวันที่เจ็ดค่ะ
ก็คุณณเดชน์จะมา
น้องณเดชน์แบร์นะคะแบรี่ก็จะมานะคะแบรี่น่าจะมาประมาณเที่ยงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปวันศุกร์ที่สิบเอ็ด
ใช่ค่ะเจมส์มาจะมา <laughs> ก็ก็จะมานะคะ
เจมส์มาก็จะมาเจมส์มามาแน่นอน นะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมฟังร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆน้องแต้วนะคะที่ได้มาคุยถึงเรื่องราวเกี่ยวกับพระองค์ท่านนะ
ขอบคุณพี่ก้องมากค่ะ
อย่างน้อยก็ทำให้เราหายคิดถึงพระองค์ท่านไปบ้างนะคะเอาละค่ะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ทั้งแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนยังไงฝากนิทรรศการดีๆพระบารมีปกเกล้าเหล่าปวงประชานะคะ ให้เราได้ศึกษาเรื่องราวของพระองค์ท่านนะคะ พระบรมราโชวาทพระราชดำรัส ซึ่งรวบรวมมาที่นี่เราอาจจะไม่ต้องไปเดินหาที่ไหน ได้รวบรวมมาที่นี่แล้วให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วอย่าลืมนะคะ วันอาทิตย์นี้นะคะ พบกับมิวนิษฐาประมาณกี่โมงคะสิบ สิบเอ็ดโมงนะคะ มิวนิษฐานะคะ
ค่ะ
ก็จะมาพูดคุยกับเราเหมือนกันนะคะ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ
ค่ะ
หมดเวลาแล้วขอบคุณแต้วด้วย
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ